เอาสวัสดีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องไป มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศกับเอ่อ ท้องฟ้าครึมๆเนาะครับเนาะ มีฟ้ามีฝนนิดนึงครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเยี่ยมมายำบ้านศิษย์น้องนะครับเนาะ เชฟเอคือเก่าล่ะครับ เอ้า เบิ่งเราเฮ็ดหยังกินเนาะเอาสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
อ๋อ เอาเสี่ยปอสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อทีมงานครับผม ปาน
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้มาเยี่ยมมายามเชฟเอครับมื้อนี้กำลังก่อไฟกันอยู่ครับ
จะตามแต่งไม่ติดไหมเนี่ยวันนี้
เฮ็ดหยังกินครับครับมื้อนี้
หมกปลาซิว
ฮะ
หมกปลาซิวครับ
หมกปลาซิวติ
อืม
โอ้ย ไปได้ปลาซิวมาใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้
อืม เอฟ ซี ส่งมาให้ติ
สามพี่น้องนี่นะพี่แมนพี่แมนพี่แมน
เอฟ ซี แม่นเอามาให้
พี่แมนพี่แมน
เออพี่น้องกันทีมงานเดียวกันแหละเอามาให้เนาะ
ทีมงานทีมงาน
อืม โอเคครับผมหมกปลาซิวติ
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ เพิ่นไปลง ลงป่าอยู่คลอง
อืม
ลงหยังเขาเอิ้นหยังเอ้ยซ่อนไหมซ่อนอิหยังก็ใส่ ผดังเขียวแหม
โอ้ใส่ใส่ผักใส่ผักแยง
เออพะแยงพะแยงเออ
ผักแยงเขียวสอนได้ได้ได้ปลาซิว
โอ้เพิ่นได้เป็นครูถังบักใหญ่เดิ
อืม
เพิ่นได้ครูถังบักใหญ่หมดเดิ
อืม กูถังใหญ่เลยติโอ้เราแบ่งมาให้เนาะ
เนี่ย หลายกว่านี้พุ่นล่ะแต่ว่า
ขอบ ขอบบุญขอบคุณศิษย์พี่เด้อศิษย์พี่แม่น
อืม
กับทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับโอ้ หมกนะครับเนาะเอาติดตามมึงกันนะทางนี้กำลังดังไฟอยู่ ทีมงานเฮาเอา ติดตามครับพี่น้อง อืมเอา จักติดบ่ติดเด้อบัดนี้ โอ้ ติดอยู่ดอกมั้ง แดงขึ้นอยู่อืม
เอาปากเตาหันมาทางนี้
ก่อไฟท่ามกลางสายฝนครับผม
ปากเตา ปากเตาหันมาทางนู้นลมมันมาทางนู้น
บรรยากาศ ตอนแลงๆสิเข้าทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้
ไก่เหนียวโลสามห้านี่แพงมาก
ไม่แพง
ตัวหนึ่งมันถึงโลปะ
ตัวหนึ่งโอ้โลโลสองโลสามโลนู่นนะ ก็เราซื้อเป็นตัวดีกว่า
โอ้ตัวใหญ่นะ
ก็นั่นแหละมันเป็นตัวแหละซื้อเป็นตัว
ตัวหนึ่งก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแค่นั้น ใหญ่ๆขนาดไหนตัวเบลออย่างนี้ก็ได้
อ่า
เนอะ
เดี๋ยวจะจัดอะไรพรุ่งนี้
นั่นแหละ สามโลร้อย ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณนั้นแหละโล
นี่นะ
อะไรอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
อืม
ไก่เหนียว
เอาทำอะไร
เปล่านี่มันของขายส่งฟรี
เมื่อกี้เจอปลานิลว่าจะซื้อมาย่างกิน
ตัวละโลละห้าสิบห้า
อ๋อกำลังก่อไฟอยู่ครับไฟติดแล้วครับผม โดยน้องป่านเป็นคนดังครับ โอ้ ตอนนี้เชฟเฮากำลัง เอาผักอีตูนะครับเนาะผักอีตูลงขยำขยำใส่กันทีบัดนี้
ครับ
อืม กดใบตอง
ผงชูรส ใส่มือนี่วะเนี่ย
ใส่เบ็ดปุกนี่นะ
เบิดบุกเลย
อืมล้วนหอดหมอย ผงชูรสครับผม
หลีไปดูสักแปดตัว
น้ำปลาร้าตาเถียงนาน้อยครับผม
น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้าตาเถียงนาน้อย เหยาะลงไปครับผมเพื่อความนัว
อีกจักหน่อย
อืมโอ้ กินดิบๆพวกนี้เนาะ
เฮ็ดแจ่วจ้ำหมดติ
อืม เอา ขันจังไรบัดนี้ ขันเลยพี่น้องเนาะ สุดยอดครับผม เป็นตาแซ่บ หอมกลิ่นปลาร้าครับผม หอมกลิ่นตะไคร้หอมกลิ่นปลาร้าหอมกลิ่นผักอีตูครับผม พริกสดลูกโดดลงยังหน่อยเนาะ
นี่แหละครับลูกโดด
โอ้นั่นโดนได้กินที่แท้นะครับพี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวนี่ ไปซื้อเขาหมกละเศร้าเนี่ยนี่ ได้อยู่ว่าหมกละเศร้ามันหมกละสามสิบมันบ่
มีกี่บาทนะ นับตัวได้
ปลาซิวมันหายากครับตัวนี้ มันเป็นปลาแดกมันเป็นปลาแห่งชาตินะ โอเคพี่น้อง
ขี่บ่ได้ออกเด้นี่
โอ้นี่แหละผมอำลำ
ผมอำลำนี่นี่ ผมอำลำ
โอเคเลยครับ เอาหมกปลาซิวนะครับบัดนี้ เอายังค่อยติดตามเลยพี่น้องตอนห่อหมกก่อนเอาฉีกใบตองก่อน อืม ครับ รุ่นใบตองยังหน่อยก่อนเนาะ ใบตองยังใส่ได้ไหมครับ
ฮะ
เจ็บ
ครับ
ใบตองนี่ไปตัดไม้ใส่ได้บ่นี่หรือจะเอาอ่อนกว่านี้หรือแก่กว่านี้
นี่แหละครับกำลังดี
กำลังดีเล่นบ่ แสดงว่าผมเลือกถูกอยู่หั่น
ครับ ก็ดีใส่ไปซื้อเราซื้อหยังใส่บ่ได้ดิ
อืม
ใบตองอ่ะ
มันใส่ได้อยู่อ๋อมันใส่ได้คือว่าหมกปลาซิวอย่างเดียว
แม่นห่อหมกอย่างเดียว
สิใส่เห็นไปซื้อเหล้าซื้อหยังซื้อไปซื้อบ่ได้
บ่ได้
อืม อืม ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกุก บ่ล้างเล่นบ่นี่
จังเสร็จเอาครับ
อืมเช็ดเอา หมกปลาซิวครับมื้อนี้หมกแบบอีสานบ้านเฮานะครับ หมกใส่ผักอีตู น้ำปลาแดกจักหน่อย สูตรของเชฟเอเพิ่นนะครับ ผู้เราเฮ็ดเป็นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว โพดโพบ่โมบักแตง
อืม
จวดจัดฟาดบึ้มพะนะพะนะ เอาติดตามพี่น้อง พี่น้อง ย่างใบตองไปเรื่อยๆก่อน ให้มันอ่อนเนาะ สาเหตุที่ย่างให้มันอ่อนแม่นบ่เชฟ
ครับยังบ่แตกเวลาห่อน่ะ
มันจั่งบ่แตกเวลาห่อ มามาพี่น้องหมกปลาซิวเด้อมื้อนี้ หมกปลาซิวกินแลงครับมื้อนี้ เพิ่งเลิกงานเลิกการมาเมื่อยๆมื้อนี้ เอ้า นี่ครับเข้าขั้นตอนแล้วขั้นตอนการ หมกนะครับ สามชั้นเลยติเชฟ
อุ้ยปิดหน้าจักหน่อยแล้วเนาะ
ฮะ
ปิดจักหน่อยแล้วครับ
อืม ใส่เบิดเลยติ
บ่ครับสองหกนี่
สองหมกสองหมก
เออนั่นแหละ
โอ้ ย่างหมกแล้วก็สิเป็นตาแซ่บลงอีหุ้ยเนาะ ก็สิเป็นตาแซ่บแม่นบ่เชฟ
โอ้ยแซ่บบ่ครับ
อืมสุดยอดเลยเชฟการันตีว่าสุดยอดครับผม โอ้สามชั้นสี่ชั้นเลยครับ ว่ามันห่อแหนมเลย
มีมีไม้จิ้มฟันไหม
เดี๋ยวไปเอาไม้คัดอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
เอา
ครับ
มาแล้วมาแล้วแมวล่ามาแล้วไม้คัดครับผม บ้านเฮาก็ใส่ตอกเนาะ อยู่ทางนี้เฮาก็ ใช้เป็นตอกก็เก่าล่ะครับ
เฮ็ดได้เบิดทุกรูปแบบ
ใส่ความปราณีตจักหน่อย เชฟเอเราฝีมือเราเรื่องหมู่นี่แล้วอยากได้กินเนาะแม่นบ่
ครับ
อืม มีแต่ข้อยสิไปเฮ็ดมื้อนั้นแหล้วนี่ข้อยว่า
อืม
อูหม้อ <laughs> หมกไอ้หมกหม้อบ่เอิ้น
มันบ่หอม
อืม ใส่ผักอีตู่นั่นนะ
มันบ่หอม
อืมเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง อืมฝนก็ตกแล้วพี่น้องฝนตกลิ้นบัดนี้ อืม ไปลงเตากันบัดนี้ มาตรฐาน นี่ครับได้แล้วห่อหนึ่งครับผมเอาจะค่อยติดตามต่อวันศุกร์นะครับเนาะ ห่อที่สองกำลังห่ออยู่ครับ เอา เริ่มสีเหลืองแล้วครับพี่น้อง หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว เออ
แต่พี่ยึดรีโมท
พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกก
ไม่เป็นเวลา
บกปลาซิวพอนะ
ไอ้ดาวโทรสั่งเลยพี่ไปตื่นเช้าให้หนูหน่อยไม่ต้องใช้รีโมท
โอ้ย
อุ้ยบกปลาซิวพี่น้อง
หอมดีว่ะ
ยึดรีโมทมัน
เนาะ
ถึงเวลาพี่กลับก็
โอ้หอม
เปิดให้
เชฟเอกการันตีว่าจังไดก่
ยันสี่ห้าทุ่มอ่ะ
หอม
ยกโปเนี่ยยกโปเนี่ย
นั่งในกาว
แต่ผมก็
ชิมข้าวเตาเนี่ยเดี๋ยว
โอ้
อืมเอาเอา
ชิมก่อนเด้อ
ชิมข้าเตาก่อนอืม
เมื่อเช้านี่โอ้โห
พี่น้อง
อืมเอา
ตั้งหกโมงครึ่งเอ้ยเธอ
โอ้
ฝนตกวันนอนต่อ
อื
ไม่แล้วผม
ม
มันร้อน
โอ้โหพี่โคตร
อืม
เป็นไง
เย็นอ่ะ
วันนี้
แซ่บ
เด็ดเล่นวะเออ
เปิดหน้าต่าง ไม่ได้เปิด
สุดยอดขมลำ
พี่เปิดหน้าต่างนอนทุกวันเลย
อืม
นัว
อืม
มันมีมุ้งไงเปิด
นัวพอดีเลยเนาะ
ได้กินได้กินสมุนไพร
นอน
แดดไปสองไอ้แดดไป
อืม
ได้กินสมุนไพร
สอง
ครับผม
อ่าได้กินอ่า
ตอนเช้าตอนเช้า
อืม
ตะไคร้
ตะไคร้เอา
ถ้าเที่ยงไปลง
ตะไคร้แล้วก็
อืม
เที่ยงใส่เข้าเล้า
บักไผ่ตู
เที่ยงแบบ
ไปยีตัว
เที่ยงใส่เข้าเล้า
อ่า
อืม
เช้าอ่ะเช้าข้างหน้าเนี้ยจะโล่ง
โอ้หอมหอมแซ่บดีว่ะ
อืม
แต่มันจะ ร่ม
อืม
โอ้ฮ้อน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 
อืมจะข้ามมึงกันนะ
เช้าร้อนปะ
อื
โอ้ไม่ร้อน
ม
สบาย ตาชมนั่งเสียบลูกชิ้นนั้นเก้าโมงสิบ
อืม
แซ่บ
โมงก็ไม่มีแดด
บอกเลยแซ่บ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
นั่งเสียบอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยนะ
ใส่มาชิมจากตอนนี้
อืม
เก้าโมงสิบโมงก็ไม่มีแดด
ซิมเพียซิมตอนนั้น
อืม
ฮ้อนเด้อ
แดดจะเริ่มมาสิบเอ็ดโมง
คนละควันเห็นบ่ควัน
โอ้ยอย่ามาหลายเถอะ นี่ครับพี่น้อง มึงกันนะหมกปลาซิว อืมได้อยู่ได้อยู่ กินข้าวเหนียวจำมันฮ้อนเนาะ
อืม
อืม สุดยอดสุดยอดอืม
อืม แซ่บ
เด็ดเด็ดเด็ด
หาตังค์ไม่เอาเลย
เออ
อืมไป ลงจานมึงกันนะ อืม อืม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
อืม
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ชิน้องอืม
ไอ้ ชิมอ่ะชิมให้ดูหน่อย
บอกบอกว่า เอฟ ซี เนี่ยก่อนก่อนที่ลาจากกันไหมอืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อืม แล้วกด ติดตามด้วยครับผม
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเอา สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะอย่าลืม ช่องสามพี่น้องล่องหากินนะครับเนาะกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งมากระลงนะครับเนาะเอา สำหรับวันนี้ก็เข้าเข้ามาสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเอาสวัสดีครับ อ่ะ นั่นเป็นสายพันธุ์แอร์อยู่